วันนี้นำเสนอคำว่า 報連相 ครับ พฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่นวันนี้นำเสนอ ศัพท์ภาษาญี่ปุ่นในที่ทำงานเรื่อง報連相 โดยเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อย สามสิบสามแล้วนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับพฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น วันนี้เรานำเสนอนะครับศัพท์ในที่ทำงานอีกแล้วจริงๆแล้วอยากจะเอาศัพท์ในนิยายแต่นิยายที่ผมแปลไปสี่เล่มเนี่ยนะครับยังไม่ออกวางจำหน่ายเลยนะครับมีศัพท์เยอะแยะอยากจะเอามานำเสนอแต่รอให้หนังสือออกก่อนนะครับก็ใกล้จะถึงงานสัปดาห์หนังสือ ในวันที่สิบนี้แล้วนะครับก็ ในงานสัปดาห์หนังสือน่าจะมีหนังสือผมออกนะครับก็เอาไว้ ในตอนนั้นก็แล้วกันนะครับ ก็วันนี้เรามาดูเรื่องของ報連相กันก่อนอ๋อ ก็สวัสดี ทุกท่านที่ดูเป็นคลิปแห้งเพราะวันนี้มีแต่คลิปแห้งนะครับไม่มีการออกสดครับก็เพราะว่าติดภารกิจนั่นเองครับวันนี้เรานำเสนอคำว่า報連相ก่อนอื่นมาดูว่า報連相หมายถึงอะไรนะครับ ก็報連相เนี่ยถือว่าเป็น skill ที่ พนักงานใหม่เนี่ยนะครับควรจะมีไว้ติดตัวเร็วๆอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาอธิบายคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เนี่ยนะครับพนักงานเขาก็จะต้องมีหลักการ報連相อยู่เสมอนะครับทำงานกับใครก็ตามถึงแม้ผู้ใหญ่เขาจะไม่ได้สอนแต่ถ้าเรารู้จัก skill หรือทักษะที่เรียกว่า報連相เนี่ยนะครับก็จะทำให้เราทำงานได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เป็นที่ต้องการของ บริษัทมากขึ้นแน่นอนครับเราไปดูกันดีกว่าว่า報連相นะครับคำว่า報連相ถ้าพูดเฉยๆเนี่ยอาจจะนึกถึงผักโขมนะครับแต่ผักโขมนี่เขียนคนละอย่างนะครับแต่ออกเสียงเหมือนกันทุกประการแต่คำว่า報連相ที่เป็นทักษะที่อยากให้พนักงานใหม่มีไว้ติดตัวเนี่ยนะครับมาจากคำย่อสามคำก็คือคำว่าโฮ เลนแล้วก็โซนะครับเรามาเริ่มดูจากคำว่าโฮก่อน โฮหมายถึงโฮโคคุนะครับ โฮโคคุก็คือการ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า仕事の進捗状況や業務における結果や成果などを先輩社員へ伝えることนะครับก็คือถ่ายทอดสภาพความคืบหน้าของงานหรือผลของการทำงานในหน้าที่ให้แก่พนักงานรุ่นพี่ได้รับทราบคำว่าพนักงานรุ่นพี่ก็อาจจะหมายถึงเจ้านายหัวหน้า ผู้จัดการก็ได้นะครับ ก็คือ โฮโคคุนี่ถ้าแปลตรงตัวก็แปลว่ารายงาน ก็คือถ้าเขาให้งานเรามาเนี่ยนะครับงานเราทำแล้วคืบหน้าแค่ไหนผลของการทำงานเป็นอย่างไรต้องมีการรายงานให้ทราบอันนี้คือโฮโคคุนะครับไม่ใช่ว่ารอจนงานเสร็จแล้วถึงจะรายงานนะครับหรือว่าส่งงานเลยอันนี้ไม่ใช่การบ้านอาจารย์ ในมหาวิทยาลัยนะครับเพราะฉะนั้น เราจะต้องรายงานสภาพความคืบหน้าของงานอยู่เป็นประจำนะครับ ส่วนเล่นมาจากคำว่าเล่นลักคือเล่นลักคือถ้าแปลตรงตัวก็แปลว่าการติดต่อนะครับติดต่อหมายถึงอะไรก็ในภาษาญี่ปุ่นเขาเขียนไว้ว่า業務に関する関連する情報や自分のスケジュールなどを先輩社員へ伝えることก็คือถ่ายทอดข้อมูลที่เกี่ยวกับงานหรือกำหนดการของตัวเองให้พนักงานรุ่นพี่ได้รับทราบนะครับก็คือเราได้รับมอบหมายงานจากที่อื่นหรือว่ามีกำหนดการทำงานอย่างไรนะครับต่องานที่ได้รับมาหรือว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับงานเรารู้อะไรมานะครับที่น่าจะเป็นประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยก็ให้มีการติดต่อผู้ใหญ่ติดต่อรุ่นพี่นะครับอยู่เนืองเนืองนะครับอันนี้ก็คือเล่นหลักคืออันนี้ไม่ใช่จำเป็นเฉพาะพนักงานใหม่นะครับพนักงานที่อยู่นานแล้วหรือไม่ว่าจะเป็นพนักงานที่ทำงานอยู่ในบริษัทของไทยหรือของญี่ปุ่นก็ตามผมว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องมี報連相นะครับแล้วโซคืออะไรโซก็คือโซดังโซดังก็คือการปรึกษาหารือนั่นเองนะครับในที่นี้ก็จะเขียนว่า業務において質問や不明点トラブルなどが発生したときに先輩社員からアドバイスを聞くことก็คือเวลาที่เกิดคำถามจุดที่ไม่ชัดเจนหรือมีปัญหาในงานเนี่ยให้ถามพนักงานรุ่นพี่เพื่อขอคำแนะนำก็เหมือนเคยนะครับคำว่าพนักงานรุ่นพี่นี่อาจจะเป็นเจ้านายหรือผู้จัดการนะครับ หรือว่าหัวหน้าของเราก็ได้หมดเลยก็คือถ้าเรารู้สึกสงสัยว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าก็ต้องปรึกษานะครับว่าเรามาถูกทางไหมหรือว่าเราจะทำทันไหมหรือจะไม่ทันนี่นะครับก็สำคัญมากเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น報連相การรายงานการติดต่อแจ้งข่าวและการปรึกษาเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการทำงานคนญี่ปุ่น แนวคิดเนี้ยนะครับมันมีมาประมาณสามสิบกว่าปีแล้วในญี่ปุ่นนะครับก็ คิดว่าเป็นทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับพนักงานทุกคนนะครับหรือถึงไม่เป็นพนักงานหรือเราทำงาน กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมี報連相กับเพื่อนอยู่เป็นประจำเหมือนกันนะครับ เราจะเปิดร้านขายของหุ้นกับเพื่อน หุ้นกับญาติทำงานกับสามีภรรยาผมก็ว่า報連相ก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่นั่นเองนะครับแล้วข้อดีของ報連相คืออะไรนะครับ ข้อดีในภาษาญี่ปุ่นเขาใช้คำภาษาอังกฤษว่าเมริโตนะครับเมริโตหรือภาษาอังกฤษว่า merit นะครับ merit ก็คือข้อที่เป็นประโยชน์สิ่งที่เป็นประโยชน์นั่นเองนะครับ ข้อดีของ報連相อันดับแรกก็คือบุโชไนโนมิสกะเฮรุก็คือลดความผิดพลาดภายในหน่วยงานก็คือถ้ามีการ報連相อยู่เป็นประจำก็มีการรายงานว่าทำไปถึงแค่ไหนนะครับก้าวหน้าไปแค่ไหนความผิดพลาดเช่นทำไม่ทันทำผิดนะครับก็ไม่มีเพราะว่ามีการปรึกษาหารืออยู่เป็นประจำอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อดีของ報連相นะครับแล้วก็ถ้ามีการนะครับ報連相แล้วเนี่ยนะครับถ้ามีความผิดพลาดเนี่ยก็สมาชิกคนอื่นๆใช่ไหมมีการปรึกษามีการรายงานเขาก็จะ สังเกตเห็นว่าเอ๊ะคุณมาผิดทิศผิดทางหรือเปล่ามันก็จะสามารถป้องกันความผิดพลาดได้ล่วงหน้านะครับข้อดีข้อที่สองก็คือบุคคาโนโยเกียวฮาคุชิยัสกุนารุอันนี้ก็หมายถึงรับรู้สถานการณ์ของลูกน้อง ได้ง่ายนะครับได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับก็คือ ถ้ามีการปรึกษาก็จะรู้ใช่ไหมครับว่าตอนนี้เขา ทำมีความคืบหน้ามีการรายงานว่าคืบหน้าไปถึงไหนมีการบอกนะครับว่าเขา ทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะรู้ว่าสภาพตอนนี้เขาจะทำทันหรือทำไม่ทันเนี่ยนะครับก็จะรู้ อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อที่สอง ส่วนข้อดีข้อที่สามนะครับก็คือโยชิกะฟอโลอิเรยัสกุนารุนะครับก็ถ้ามีการรายงานความคืบหน้ามีการปรึกษาหารือนะครับ ผู้บังคับบัญชาหรือเจ้านายก็ตามงานได้ง่ายขึ้น follow ได้ง่ายขึ้นไอ้คำว่าตามงานนี้ไม่ใช่ตามว่าทำเสร็จหรือไม่เสร็จอย่างเดียวนะครับก็ตามว่าทำได้ถึงแค่ไหนจะต้องช่วยเหลือไหม หรืออะไรประเภทนี้ก็รวมอยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็ถ้ามีการรายงานอยู่เป็นประจำก็จะติดตามได้ง่ายขึ้นนะครับ ข้อสี่ก็คือ communication の機会が増えるมันก็จะทำให้เพิ่มโอกาสในการสื่อสารบางทีเจ้านายกับลูกน้องไม่คุยกันแล้วก็เกิดความเข้าใจผิดกันได้นะครับถ้าเรามีการไปรายงานไปปรึกษา ไปแจ้งนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่เป็นประจำอย่างเงี้ยมันก็ทำให้มีการสื่อสาร กับเจ้านายกับรุ่นพี่นะครับกับผู้จัดการอยู่เป็นประจำก็ความเข้าใจผิดนะครับ ความบาดหมางอะไรก็เกิดขึ้นได้ยากนะครับ อันนี้ข้อห้าบุเอขอโทษครับบุไม่มีนะครับเกินมาหนึ่งครับ チームメンバーの得意不得意がわかるนะครับก็คือเราจะรู้ถึงความถนัด ของสมาชิกในกลุ่มนะครับทกคุยแปลว่าความถนัดฟุทกคุยแปลว่าความไม่ถนัดนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องแปลถึงขนาดว่ารับรู้ถึงความถนัดและไม่ถนัดของสมาชิกในกลุ่มรู้ถึงความถนัดก็พอแล้วนะครับ อันนี้ก็ เป็นข้อดีนะครับเพราะว่าพอเขามาปรึกษาแล้วเนี่ยนะครับหรือว่าความคืบหน้าที่มันไม่คืบหน้าเท่าไหร่เราก็จะรู้ว่าอ๋อไอ้เรื่องนี้ คนนี้เขาอาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับก็จะสามารถรู้ได้ต่อไปจะให้งานอะไรก็จะได้หางานถนัดให้ทำนะครับคราวนี้ดูข้อเสียบ้างข้อเสียเดเมริตโตเมื่อสักครู่เมริตโตนี่คือข้อดีเดเมริตโตนี่คือข้อเสียนะครับ demerit นะครับอ่าก็หมายถึงมีอะไรบ้างนะครับถ้า ก็คือข้อเสียของการไม่ทำ報連相นะครับ ก็คือถ้าไม่ทำ 報連相หมายถึงว่าถ้าเราไม่ยอมรายงานไม่ยอมแจ้งเหตุไม่ยอมปรึกษานะครับ問題が起こった原因がわからなくなるก็คือถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยนะครับเราจะไม่รู้สาเหตุ ที่ทำให้เกิดปัญหานั้นนะครับเพราะว่า บางทีมันไปแล้วเกิดเรื่องแล้วนะครับโดยเฉพาะเดี๋ยวมันจะตามมาว่าเกิดเรื่องนะครับก็ถ้าเรามีการปรึกษาหารือหรือว่าแจ้งข่าวนะครับว่าเป็นอย่างไร คิดว่าอย่างไรอย่างเงี้ยนะครับถ้ามันจะไปผิดทิศผิดทางก็จะได้ เบรกเอาไว้ก่อนได้ นะครับข้อสอง บุคาโนโยเกียวโอฮาคุเดกินากุนารุก็คือจะไม่รู้ไม่ได้รับรู้ถึงสถานการณ์ของลูกน้องนะครับตอนนี้ลูกน้องอยู่ในสภาพไหนงานเต็มมือหรือเปล่าทำทันหรือเปล่าไม่รู้เลยเพราะเขาไม่มารายงานไม่มาปรึกษาเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสียข้อที่สอง ข้อเสียข้อที่สามก็คือโอคินะโทราบุรุกะโอโคเตชิเมาก็คือเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นมานะครับเพราะไม่มีการรายงานไม่มีการแจ้งเหตุไม่มีการปรึกษานะครับ บางทีทำไปเลยเลยโดยพละการนะครับโดยไม่ปรึกษา ทำไปแล้วเกิดปัญหาในงานนะครับ สร้างความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงทำให้ ลูกค้าเกิดความไม่พอใจเนี่ยนะครับบางครั้งนี่อาจจะทำให้สูญเสียนะครับเงิน ค่าปรับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สูงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ข้อสี่ก็คือ จีมโนเลงเคกะโยวะคุนารุการประสานงานในทีมอ่อนแอก็คือ คนในทีมสมาชิกในทีมไม่มีการรายงานไม่มีการแจ้งเหตุไม่มีการปรึกษากันและกัน มันก็จะไม่รู้ว่าและแต่ละคนเนี่ยตอนนี้ไปถึงไหนยังไงแล้วงานนะครับที่จะต้องมาทำร่วมกันเนี่ยนะครับมันจะไปได้หรือไม่ได้ ก็ไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นการประสานงานหรือทีมเวิร์ก ก็จะแย่ไปด้วยนะครับอันนี้ก็คือข้อเสีย ของ การไม่ทำ報連相เห็นไหมครับ報連相หรือโฮโคคุเรนลัคุโซดังเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ สำคัญมากๆเลย วันนี้ก็เลยเอามาฝากนะครับว่าถ้าใคร ที่จะไปทำงานในบริษัทญี่ปุ่นนะครับก็ต้องเข้าใจแล้วก็จริงๆก็อย่างที่บอกนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นบริษัทญี่ปุ่นบริษัทไหนก็ตามนะครับหรือว่าแม้แต่การทำงาน กับแฟนทำงานกับเพื่อนทำงานกับญาติ ก็จำเป็นต้องมี報連相อยู่ดีนะครับ ก็คิดว่าเป็นพื้นฐานของการทำงานเลย ถ้าไม่มี報連相 ผมคิดว่างานคงไปไม่รอดนะครับ เราบางทีเราไม่รู้หรอกว่าเรากำลังทำ報連相อยู่ ก็คือมีอะไรเราก็คุยเหมือนกับปรึกษาปัญหาหัวใจ แต่นั่นแหละครับคือ報連相 บางทีกับคนที่เราไม่ค่อยชอบหน้าเราก็จะไม่ค่อยอยากคุยด้วย แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของงานมันก็จำเป็นครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอ่าเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ